โซล่าทารอตสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เราจะมาทำคลิปนะในหัวข้อ มีคนกำลังคิดถึงคุณอยู่นะคะ มีพลังงานที่อยากจะบอกให้คุณทราบนะคะว่า เขาเนี่ยคิดถึงคุณมากนะคะ เป็นพลังงานที่คิดถึงปนกับความทรมานใจ มีความโหยหานะคะ อยู่ในความรู้สึกนะคะ โอเค ใครที่มีพลังงานตรงกันก็เข้าชมได้นะคะ ไม่ได้นับลัคนาราศีอะไรนะ ก็คือดูได้เลยนะคะ โอเคค่ะ คนคนนั้นนะคะส่งพลังงานมาว่านะคะ อยากกอดคุณนะคะ อยากสัมผัสคุณนะคะ เขาเหมือนจะมีความรู้สึกที่โหยหา เหมือนจะอยู่ไม่ได้นะ ถ้าไม่มีคุณนะคะ เขาคนนั้นเป็นใครคะ เขาคนนั้นอยากบอกอะไรนะคะ เป็นใครนะคะ ให้ไพ่ช่วยบอกหน่อย ไพ่ใบแรกไพ่สองดาบค่ะ คนที่ตอนนี้กำลังสับสนในความรู้สึกของตัวเองนะคะ เห็นพระจันทร์ไหมนะ เวลามีพระจันทร์เนี่ย คนคนนี้จะมีสัญชาตญาณที่แรงกล้านะคะ วันไหนที่มีปรากฏการณ์เกี่ยวกับดวงจันทร์นะคะ คนคนนี้นะคะ รู้สึกสับสนนะคะ ตอนนี้นะ สับสนในตัวเองนะคะ เป็นคนที่มีคนซ่อนอยู่ในใจนะคะ เป็นคนที่ทำให้เขามีความสุขนะคะ เป็นคนที่ทำให้เขาเห็นแสงสว่างในชีวิต คนคนนี้รอคอยการเดินทางค่ะ ตอนนี้ชีวิตเขานะคะ เหมือนถูกปิดตาเอาไว้อะนะคะ เหมือนเขามีทางที่ต้องเลือก เขาจะต้องเลือกนะคะ คิงไม้เท้าค่ะ ชาวธาตุไฟนะคะ คนคนนี้ทำงานเก่งนะคะ เป็นคนทำงานเก่ง คนขยันนะคะ เขามีความรักค่ะ เขามีความรัก กับคนคนหนึ่งที่ทำให้เขามีความสุข แต่อยู่ห่างไกลกัน เขายังไม่เคยได้พบกัน ไม่เคยได้พบกันตัวเป็นๆนะ คนคนนี้อยากที่จะมอบความรู้สึก ให้กับเธอคนนั้นหรือเขาคนนั้น เป็นการเฝ้ารอ นะคะ เฝ้ารอที่จะออกเดินทางไปตามหาความสุขของตัวเอง ไปตามหา The Sun นะคะ หนึ่งไม้เท้าค่ะ คนคนนี้ต้องการที่จะ เริ่มต้น ต้องการที่จะไปขอความรักและการเริ่มต้นชีวิตใหม่ เริ่มต้นความรัก แต่ในขณะนี้นะคะ เหมือน คนที่เขารักเนี่ย คนที่เขาปรารถนาเนี่ยนะคะ นิ่งเงียบไป ไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆ มันเหมือนความสุขเขา มันหยุด มันหายไปด้วย เหมือนแสงอาทิตย์ในหัวใจเขามันดับลง เมื่อคนคนนี้เนี่ย ไม่มีการเคลื่อนไหว หยุด take action นิ่งสนิท คนคนนี้ยิ่งรู้หัวใจตัวเองเลยนะคะเนี่ยว่า เขามีรักที่ เต็มหัวใจ เขาต้องการไปขอความรักจากใครคนนั้นที่อยู่ห่างไกลกับเขา เป็น ชาวธาตุดินค่ะ นะคะ คนที่มาฟังคลิปเนาะ คุณเจ้าชะตานะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรก็ได้นะคะ สลับกันก็คือคุณทั้งคู่อ่ะมีชาวธาตุไฟกับธาตุดินนะคะ คนคนนี้นะคะ เขารู้ว่าตัวเจ้าชะตาเนี่ยเป็นคนที่มั่นคง หนักแน่น นะคะ เขาตามหา คนแบบนี้มาทั้งชีวิตเลยนะคะ คุณกับเขาเนี่ย อาจจะมีอายุไม่ต่างกันมาก ถึงต่างกันแต่เขาก็ยังดูเหมือนเด็ก วุฒิภาวะยังเหมือน เป็นเด็กอยู่ ชอบทำตัวเหมือนเด็กน่ะนะคะ เดวิลค่ะ คนคนนี้เขามีความปรารถนาคุณอย่างแรงกล้าเลยค่ะ มันมีทั้ง ความ รักใคร่ และความเสน่หา คนคนนี้ ทั้งรักทั้งหลงคุณหมดหัวใจ ทั้งที่ยังไม่ได้เจอกันเลยนะคะ พวกคุณสื่อสารกันเนี่ยผ่านทางโซเชียลมีเดียเป็นส่วนใหญ่ เทวดาเป่าแตรค่ะ คนคนนี้รอค่ะ รอให้ ความจริงปรากฏ รอให้บางสิ่งบางอย่างกระจ่างออกมา โอ้ The Wheel of Fortune โอเค ทีนี้ เป็นเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วนะ ที่คุณสองคนได้มาเจอกัน เทวดาเป่าแตเนี่ย อาจจะเป็นการที่พวกคุณทั้งคู่นะคะ ตอนนี้นะ ต่างคนเนี่ย ต่างตื่นรู้แล้วเนี่ย ระยะเวลาไล่เลี่ยกันด้วยนะคะ พลังงานฝ่ายผู้หญิงเนี่ย อาจจะตื่นก่อนนะคะ เพราะว่าขึ้นเป็นควีนเหรียญ นะคะ แล้วก็เป็นพลังงานของมัสคูลีนที่เขามีการตื่นรู้แล้ว เขารู้แล้วนะว่า ใครเป็น คู่รักคู่ภารกิจของเขานะคะ ยิ่งรู้ยิ่งรักคุณ ยิ่งรู้ยิ่งโหยหาคุณ คนคนนี้ค่ะ รอการปลดปล่อยค่ะ คนคนนี้รอการเดินทางและ การ ปลดปล่อยจากโชคชะตาให้ได้เป็นอิสระ และเรามองว่าเขามาต่อจาก Wheel of Fortune เนี่ย ขณะนี้เดี๋ยวนี้นะคะ ตอนนี้ ขณะที่เขาตื่นรู้เนี่ย จิตเขาเป็นอิสระแล้วนะคะ ตอนนี้คนคนนี้เนี่ย transform เรียบร้อยแล้ว นี่ไงไพ่พระมาเลยนะคะ เกิดใหม่ในร่างเดิม จำตัวตนที่แท้จริงได้แล้ว นะคะ คุณทั้งคู่นะคะ ถูกปลดปล่อยนะคะ จากวิบากกรรมทั้งปวง The Fool นี่เป็นไพ่เลข0นะคะ จากนี้คุณทั้งคู่นะคะ เตรียมตัวนะคะ ออกเดินทางสู่บทบาทใหม่ในการดำเนินชีวิตนะคะ มีภารกิจร่วมกันที่ต้องมาทำ ไพ่ไฮโรแฟนต์ ไพ่พระสังฆราช พวกคุณอาจจะมีภารกิจที่จะต้องมาเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ หรือคนที่ healing คอยให้คำปรึกษาหรือเป็นครูครูบาอาจารย์ คอยแชร์เรื่องราวต่างๆให้กับ คนอื่นๆที่ยังไม่ตื่นรู้อะ ได้รู้ตามมานะคะ แล้วความรักของคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองอยู่นะคะ มีทั้งเทวดาที่ อารักขา ทั้งโชคชะตาที่หมุนมาเจอกัน นะคะ ทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ The Moon ค่ะ Devil และ The Moon ช่วงกลางคืนนะคะ พวกคุณจะโหยหากันมากผิดปกติ บางครั้งรู้สึกขนลุกขึ้นมานะคะ ตั้งแต่เท้าจรด โคนผมเลยนะคะ จนมาถึงใบหน้านะคะ ตั้งแต่แขนนะคะ คุณจะขนลุกเหมือน มีพลังงานที่มันปลุกตื่นนะคะ คือทั้งๆที่ คุณไม่ได้หนาวอะไรเลย คุณไม่ได้รู้สึกหนาว คุณไม่ได้ ป่วยไข้อะไรนะคะ มันเป็นสภาวะที่ จิตอีกดวงหนึ่งที่เขาตื่น ที่เขาพัฒนาการมาด้วยกัน มันตื่น ก็เลยสะเทือนมาถึงคุณ เป็นการสั่นสะเทือนนะคะ จะมีการออกเดินทางค่ะ นะคะ คนคนนี้ต้องการที่จะมารับคุณนะคะ มาพาคุณออกไปจากที่ที่คุณเคยอยู่นะ ตอนนี้นะคะ คุณทั้งคู่นะคะ พบเจอกันเนี่ย แรกที่เจอกันนะคะ ไม่ได้ ปลองดองกันนะ เหมือนเป็นคู่อริกันมาก่อน แบบมีปากเสียงกัน เถียงกัน เหมือนเป็นคู่กัดกันมาก่อนนะคะ อาจจะไม่ลงรอยกันชอบเถียงกัน แต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรนะคะ10 ดาบค่ะ King of Cup ค่ะ ไพ่จะเล่าว่า ทุกครั้งนะคะ ที่คุณมีปากเสียงกันแล้วคุณเงียบหายไปอ่ะ คนคนนี้นะ เจ็บเจียนตายเลยนะคะ เจ็บปวดค่ะ ปวดหัวใจค่ะ เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงต้องเป็นขนาดนี้ แต่ถ้าคุณหายออกไปจากชีวิตเขาเมื่อไหร่อ่ะ เขาแทบอยู่ไม่ได้เลยอ่ะ มันเหมือนมีใครมา เอาดาบ10 เล่มมาปัก ที่อกเขาอ่ะ สถานการณ์นี้นะคะ เป็นตัวกระตุ้นนะ เร่งเร้าปฏิกิริยาปลุกตื่นเขาอย่างรุนแรงเลยค่ะ จนตอนนี้ค่ะ เขายอมรับหัวใจตัวเองแล้ว เมื่อเขายอมรับหัวใจตัวเองปุ๊บนะคะ ก็คือเข้ากระบวนการนะ ชัยชนะค่ะ พวกคุณทั้งคู่นะคะ มีโอกาสจะได้เดินทางนะคะ ไปยังสถานที่ที่ เคยไปด้วยกันมาก่อน ที่เก่าที่เดิมในอดีตนะคะ ที่เคยพบเคยเจอกัน แล้วพวกคุณจะรู้สึกว่า เหมือนเคยมาที่นี่เลยนะ เป็น ความรู้สึกเหมือนเดจาวูอะนะคะ รู้ไหมว่าทำไมถึงต้องสร้างสถานการณ์ให้คุณกับเขามีปากเสียงกัน แล้วตัวคุณก็งอนไป เพราะคนคนนี้นะคะ เขาจะอยู่ไม่ได้เลยนะ ถ้าคุณ เสียใจ ถ้าทำให้คุณเศร้า ถ้าทำให้คุณหายไปอ่ะ มันเป็นเหมือนสิ่งที่เขาลิขิตมาแล้วว่าเขาจะไม่ทำให้คุณเสียใจอะค่ะ นะ เหมือนเป็นสัญญาเก่าสัญญาเดิมนะคะ คนคนนี้นะ ต้องการมาสร้างครอบครัวนะคะ ชัยชนะของเขาคือการได้สร้างครอบครัวกับคุณ มา แล้วดูต่อนะคะ ขอ5ใบว่า คุณกับเขานะจะลงเอยกันอย่างไรนะคะ เนี่ยจะมีการเดินทางมาพบมาเจอคุณนะคะ จะมาหาคุณตอนนี้คนคนนี้ตื่นรู้แล้วนะคะ รู้แล้วว่าคุณคือคู่ของเขา รู้แล้วว่าคุณเป็นใคร ตอนนี้เขารู้แล้ว แต่คุณกับเขาก็ยังไม่ได้เจอกันอยู่ดีนะ คุณกับเขาเจอกันในโซเชียลมานานแล้วอะนะคะ เป็นปีแล้วนะ แต่ว่าเหมือนเห็นกันผ่านๆก็ยังไม่ได้ยังจำกันไม่ได้อะนะคะ จนหลังๆอาจจะได้มาคุยกัน แล้วก็เริ่ม เหมือนมีภาพ จำอะนะคะ เนี่ย Page of Swords ยังไม่เจอกันแต่เขาตามส่องคุณตลอดเลย ตอนนี้ก็ยังส่องอยู่นะ ส่องดูคุณตลอดนะ นี่ไง Two of Cups มาแล้ว ไพ่คู่เกิดขึ้นนะคะ ยิ่งเห็นรูปคุณอะ เขายิ่งรู้สึกว่าเขาเหมือนส่องกระจกมองตัวเองอะ ยิ่งเขามองเข้าไปในลูกตาคุณนะคะ อยู่แค่ในรูปภาพเองนะ เขารู้สึกว่าเหมือนเขาเห็นคุณทะลุเข้าไปเลยอะ เดี๋ยวเราขอแนะนำว่าถ้าคุณได้เจอกับเขาเร็วๆนี้นะ คุณลองมองเข้าไปในตาเขา นะคะ มองเข้าไปในลูกตาเขานะคะ อาจจะได้เห็นอะไรที่ ทำให้จำกันได้นะคะ ใช้วิจารณญาณด้วยนะ โอเค กระทันหันอะไรเอ่ย Tower ค่ะ คนคนนี้นะอย่างที่บอก กระทันหันเลยนะคะ ทันทีที่ส่องคุณ เห็นรูปภาพคุณรู้เลยว่าคนนี้ จำได้เลยนะคะ กระทันหันคือโอเค การเดินทาง เขาจะเดินทางมาพบคุณค่ะ แบบรวดเร็วกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ คนคนนี้นะคะ ตอนนี้เวลานี้นะ อาจจะไม่สบาย เจ็บป่วยอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ เนี่ย มีปัญหาสุขภาพนะคะ โอเค ป่วยใจ คิดถึงคุณ ไพ่ควีนครับ ไพ่แห่งการคิดถึงการรอคอยค่ะ จักรวาลจะบีบเขา บีบคั้นหัวใจเขา ให้คิดถึงคุณให้โหยหา ตราบใดที่ยังไม่ได้ ออกเดินทางเพื่อมาพบมาเจอคุณนะคะ คนคนนี้นะคะ จะมีอาการ ปวดหัวใจ เหมือนหัวใจโดนบีบรัดอย่างเงี้ย ทุกค่ำคืน เนี่ย ต้องมาแล้ว ต้องมาแล้วอ่ะ ต้อง take action แล้ว ตอนแรกแค่2ใช่ไหมคะ เด็กดาบ ตอนนี้ขี่ม้ามาแล้ว ต้องมาแล้วอ่ะ นะ นี่ค่ะ การวนกลับ คนคนนี้รู้แจ้งในใจแล้วค่ะ มันเป็นความกระจ่างที่เกิดขึ้นในใจเขาว่า จากเนี้ย ตั้งแต่ที่เขาเจอคุณจนวันเนี้ย และตลอดไปขาดคุณไม่ได้อีกแล้วอ่ะ หวงแหนค่ะ เป็นคนขี้หึงขี้หวงนะ มาใกล้คุณเมื่อไหร่นะ มาเจอคุณเมื่อไหร่ เดี๋ยวคุณดูเลยนะว่าคนคนนี้ เขาจะ หวงแหนคุณมากๆ เนี่ย The Star การเยียวยา การเยียวยาขึ้นในตำแหน่งปวดหัวใจเห็นไหมคะ คุณเกิดมาเพื่อเยียวยาหัวใจเขา คนคนนี้นะ จะไม่หายจากอาการนี้เลยนะ จนกว่าจะได้มาเจอกับคุณอะจนได้กว่าจะได้มาพบปะกับคุณตัวเป็นๆ แล้วเขาจะหวงแหนคุณมากเลย คุณเป็นเหมือนยาวิเศษให้เขาอะนะคะ ต้องการความรักค่ะ คนคนนี้ เป็นคนที่ต้องการความรักจากคุณมากๆเลย อยู่กับคุณนะ เขาจะขี้อ้อนทำเป็นเด็กเลยแหละนะคะ เรื่องใดๆนะคะ ที่คุณเคยเถียงกัน หรือว่าไม่ลงรอยกันมาก่อนนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเขาจะเปลี่ยนแปลงไปหมดเลย เขาจะยอมคุณนะคะ จากนี้คนคนนี้นะคะ จากที่เคยทำตัวเป็นเด็ก งี่เง่านะคะ ชอบหาเรื่องทะเลาะ เอาแต่ใจตัวเองนะคะ คนคนนี้ได้ transform ตัวเองเรียบร้อยแล้วค่ะ เขา เหมือนเปลี่ยนเป็นคนใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ เขาจะมาดูแลคุณค่ะ เขาจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณสมควรจะได้รับ นะคะ The World คนไกล The World The Star นะคะ คนคนนี้นะ บอกเลยว่า สำหรับเขานะ คุณเปรียบเหมือนโลกทั้งใบ You are my world นะคะ ใต้สำรับ 6 ถ้วยค่ะ การกลับมาของคนรักในอดีตชาตินะคะ เร็วๆนี้นะคะ คุณเตรียมตัวเนาะเป็นการ reunion นะคะของคนรักที่เขา มีภารกิจนะคะจักรวาลกำลังทำงานในความรักของคุณนะคะกำลังส่งสัญญาณนะคะไปหาเขาคนนั้นนะคะว่าถึงเวลาแล้วนะคะที่จะต้อง take action และเดินทาง มารวมตัวกันกับคุณนะคะ6 6 5ค่ะอยู่ใน อาจจะเป็นเดือนพฤษภาหรือมิถุนานะคะ หรืออาจจะเร็วกว่านั้นนะ อาจจะเป็นอาทิตย์ก็ได้นะคะหรือหลักวันนะคะ ก็แล้วแต่บริบทของแต่ละคู่นะคะ โอเค ใครมีพลังงานตรงกันก็รับเอาไว้เนาะคนคนนั้นกำลังจะ กลับเข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ต้องบอกว่าอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าอาจจะไม่ใช่อีกครั้งหนึ่งในชาตินี้นะคะครั้งเนี่ยยังคุณยังไม่ได้เจอกันแต่ครั้งเนี้ย พอมาเจอแล้วจะไม่ได้แยกกันอีกเลย นะคะ จิตจะผูกกันจนแยกแกะออกไม่ได้อีกแล้วนะคะ อ่ะโอเค ใครดูดวงส่วนตัวก็ทักไลน์มานะคะคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ทักมาได้เลยนะคะรับคำทำนายภายใน1ชั่วโมงนะคะเปิดไพ่เป็นคลิปเล่าเรื่องแบบนี้เลยให้คุณและคนรักนะคะ รับรองแม่นยำ 100% นะคะสิ่งใดที่คุณไม่เคยรู้สิ่งใดที่ปิดไว้ความลับใดๆในความสัมพันธ์หรือความลับสวรรค์อะไรต่างๆที่ คุณสมควรจะรู้ในขณะนี้ ก็จะอ่านไพ่ให้ฟังอ่านตามหน้าไพ่บอกให้รู้นะคะโอเคขอบคุณมากนะคะใครสนใจนะคะกำไล Twin Flame นะคะช่วยทำให้เย็นจิตเย็นใจนะระหว่าง separation กันหรือกำลังตามหารู้สึกว่าตัวเองมีใครคนหนึ่งที่รออยู่นะคะตรงนี้บอกเลยนะเป็นแรงดึงดูดนะคะเป็นเครื่องรางนะคะที่ทำให้ มันเป็นอะไรที่ทำให้ใจเราสงบนิ่งพอใจเราสงบจิตเราสงบก็สามารถดึงดูดสิ่งที่คู่ควรกับเรานะคะเข้ามา โอเค สนใจสั่งก็เข้าไปในไลน์ได้เหมือนเดิม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะคลิปหน้าวันนี้ตอนนี้ไปก่อนบ๊ายบาย